ครับเริ่มลงมาแล้วครับ
ครับเบียดขวาหน่อย เบียดขวาอีกเจ๊เบียดขวาอีก
จะบุบซะมั้งหม้อน่ะ
เดี๋ยวจะตื่นก็ดู
ครับ
เอาลงไปก่อนครับ
นั่นแหละ
ลงครับ
โอเคเลยใคร
เดี๋ยวเจ๊แป๊บนึง
เป็นบรรยากาศนี่ค่ะร้อยเท่าไหร่นะคะ
ร้อยสี่สิบได้ค่ะ
ร้อยสี่สิบแต่ความสูงจริงๆร้อยแปดสิบนี่เพิ่งลงมาอีกเดียวเองค่ะ นู้นข้างล่างค่ะอีกยาวไกล
บนภูเขาสูงชันมีอะไร อยู่ คนอยากรู้มักมองว่ามันท้าทาย จุดความหวังก้าวเดินไปให้ถึงจุดหมาย ใส่ความตั้งใจ ปีนขึ้นไปค้นดู อาจจะเจอฝูงดาว เมฆหมอกราวทะเล เจอดอกไม้งาม สายลำธารละอองฝนโปรย รอให้ไปหา เมื่อได้พบเห็นคนที่เคยปีนป่าย เกิดคำถามมากมายอยากจะถามพลัน แต่พอถามเรื่องราวที่ไปเจอเหล่านั้น เฉลยคล้ายกัน คือต้องไปรู้เอง อาจจะเจอฝูงดาวเมฆหมอก
อ่าสวยไหมคะ กำลังลงมาแดดกำลังให้บรรยากาศสวยงดงาม ลงไปดูนั้นนะคะ หินงอกหินย้อย ดูความลึกนะคะ ลึกมากกว่าร้อยกว่าเมตร
ราวทะเล เจอดอกไม้งาม สายลำธารละอองฝนโปรย รอให้ไปหา เธอจะรู้รู้เองเมื่อเธอปีนป่าย มีความหมายมากมายให้เธอหาดู บนภูเขาแสนไกลมีอะไร อยู่ ใจของเธอจึงจะรู้เอง
เหลืออีกกี่เมตรคะน้องนก
เหลืออีกตอนนี้ประมาณครึ่งทางแล้วค่ะ
เพิ่งครึ่งทางนะคะ สุดยอด ถึงยอดไม้แล้วนะคะ รอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะลงไปถึงข้างล่างให้ได้เลยค่ะ
บาย ขึ้นหอบนิดหน่อย แต่ก็โออยู่
บรรยากาศข้างล่างครับ ที่ชุดแรกลงมาแล้วครับ ไม่มีอะไร มีแต่ป่า กับป่า แล้วก็ป่า
บรรยากาศหลังจากลงมาแล้วนี่อาหารมื้อเที่ยงเราข้าวหลามจากวัดเรารสอันนี้เป็นข้าวหลามงานนะคะ
ใครดึง
หอมหอม
นกมาบ้าง
ซื้อมาสองวันแล้ว แต่ก็ยัง
ปล่อยเลยอ่ะ
สำหรับนาทีนี้อะไรก็อร่อยสุดนะคะคุณผู้ชม เป็นบรรยากาศที่ รอต้องกับสุเมธลงมา เนี่ยค่ะเชือกเส้นนี้ให้ดูเนี่ยนะคะ ที่เราไต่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 แล้วก็ไต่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 ลง ไต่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 คิดเอาเถอะขนาดกล้องยังเมื่อยเลยค่ะ ยังไม่ลงมาเลยค่ะยังไม่พ้นเลย อยู่ไหนล่ะ สามคน ต้องสุเมธแล้วก็น้องนุ้ยค่ะ กำลังค่อยๆกระดึบกระดึบลงมา ต้องนี่ล่าช้าสุดค่ะเมารถหน้าเหลืองด้วยค่ะ พาสเตอร์ปิดสะดือด้วยค่ะ กลับไปงานนี้อีกนานเลยค่ะดูภาพสวยงามมาก ค้างกลางอากาศค่ะ
ข้างล่างครับที่เราลงมาถึงครับต้นไม้สูงมากเลยครับผม โอ้นู่นที่เราลงมา ลงมา มันจะไม่สูงแต่ห้อยลงมาตรงเต็งตรงเต็ง เมื่อไหร่จะถึงก็ไม่รู้ นี่คือคนที่มาถึงคนแรกครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับคนแรกครับคนแรกครับ นี่ครับที่มาถึงก่อนนะครับนี่หัวหน้านำทีมครับ คุณนก ทั้งชุดมีผู้หญิงสองคนครับ
ขาดสองใบพี่เพชร
ครับต้นไม้สูง เป็นแนวดิ่งนะครับเนี่ยเป็นแนวดิ่ง ถ้าเป็นบ้านผมเตียนหมดแล้ว นี่คือชุดที่สามครับ เพิ่งลงมาถึงครับผม ยังไม่ครึ่งทางครับเนี่ย โรยตัวลงมา นี่ยังไม่ครึ่งทางครับเนี่ย พักเหนื่อยหยุดสกอน สามคนต้องลงมาทีละสามครับ นักท่องเที่ยวสองสตาฟหนึ่ง สตาฟหนึ่งคนต่อนักท่องเที่ยวสองคนครับ ต้นไม้ในถ้ำนะครับ
อันนี้ลงมา ถึงยอดไม้แล้วนะครับ ชีวิตแว้นขึ้นไปทำไมวะ ลงมา
ใจเย็นใจ
ต้องนะครับต้องนะครับ ตดตดเลยตดเลยตด ตด ขี่รถหัวเลย
ลงไปเลย
ดึงมันเข้ากอหนามไปเลย
ก็น่าลองนะ อย่าเพิ่งลงปล่อยเว้นเลย
ฝีมือว่ะลงมาได้ไงวะ
ไม่หมดแรงอะไรขนาดนั้นวะนะ
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ยไปเร็วเฮ้ยเหนื่อยขึ้นไปเหนื่อย
หนามเตยนะ
เฮ้ย
คิดใช่ไหม
ผมบอกว่าเหนื่อยบอกว่าให้พักเนี่ยให้หยุดพักเนี่ย
ว่าสิ่งที่ฉันทำดูเหมือนคน
อ่าอ่าไม่เชื่อกู เอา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 
สัตว์เอ้ย ไอ้สภาพมึงแย่นะ
ไม่แคร์เธอบ้างเลย
ไอ้เหี้ยสมว่ากับที่เขาว่าจริงๆว่ะ
นานเพียงใด
นอนได้ไงอย่างเงี้ยฝุ่นสบายเลย
ก็ดูฉันเฉยเมย ไม่คิดที่จะเอ่
นี่พระหมอมาป่ะ
ย ให้เธอได้รู้ใจ
หายใจโอ้โห
ทำเธอเจ็บปวดขอโทษที
ไม่ดูไม่เห็นเหนื่อยเลย
เธอไม่มีวันเข้าใจ ว่ามันเจ็บกว่าเธอมากเท่าไร ที่ต้องเดินไป
เราจะขึ้นไหวไหมเนี่ย
อย่างนั้นก็คนอย่างฉันรักใครไม่เป็นไม่ต้องมาเห็
นี่นี่ได้เดี๋ยวขามาส่งเลย
รอกน้ำตา
อันนี้ถึงน่าจะมืดนะคะ แต่ให้ดูเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ปล่องกลมๆเนี่ยเราไต่มาจากข้างบนลงมาปากเขาเรียกว่าปากถ้ำน้ำบ่อผี มันเป็นเอ่อหลุมยุบนะคะ นี่เดี๋ยวก็จะมาถ่ายรูป สวยค่ะ เดี๋ยวจะเดินไปถ่ายตรงดำๆ ทีมงานบอกว่าใส่เสื้อส้มๆ background ดี สุดยอดเลยค่ะ ครั้งหนึ่งในชีวิตค่ะ เพราะคงไม่มีโอกาสได้ลงมาอีกแล้ว ต้องขอบคุณ staff ดีๆ และทีมงานเลยนะคะ สวยไหมคะ?